14บส่ทสวดมหาสมัยสุดเอวัมเมสุตังเอกังสมย,ยังภควาสกเกสุวิหารติกาปิราวัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคสัสติงปัญจามเตหีภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหีทัสสหิจารกะทาตุหีเทวตาเยภุเย,ยนะสนนิปติตาหนตุนเต พระควันตังทัศนายาภิกขุสังคันจะอัตถโคจกตุนนางสุทธาวาสก,กายิกานังทเทวานังเอตาทาโหสิอายังโคพระควาาสกเกสุวิหารติกับปิราวัตุสมิงมหาวเนมาหาตาภิกขุสัง่งเคนะสทิงปัญจัตเตหิภิกขุสเตหิสพเพเหวะอรหันเตหิ สหิจารกาธาตุหิเทวตาเยพุเย,ยนสัสนิปติตาหอนติพระควันตังทัศนายาภิกขุสคัญจะยานุน้ามยยายามปิเยนะพระควาเตนุปัสังกเมยามาอุปสังกมิตวาพระควาโตสันติเกปจเจกคา,าทธาภาไสยามาติ ปะทาโคตาเทวตาไซยัทาปีนาภาพลาวาปุริโสสัมมันสิตังวาภาหังปะสาไรยะปสซาริตังวาภาหังสัมมินชัยยะเอวเมวสุทาวาเสสุเทเวสุอันตราหิตาภาขวัตตปุระตัวปาตุรวหังสุ อัตโคตาเทวตาพัควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัทังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาพัควโตสั้นติเกอิมังคาทั้งอภาสิมหสัมโยปวานัสมิงเทวกายาสมาคตาอาฆาตตมหาอิมังธรรมสมยังทาขีตาเยวะอปาราทิทสั้งคันตตอัตโคอัปาราเทวตาพัควโตสั้นติเกอิมังคาทั้งอภาสิ ตัตาพิขาวะสมาทาหังสุจิตังอัตโนอุชุมะอุชุะชกะมะกัางสุสารทิวะเนตานิฆเหตะวาอินทริยานิรักขันติปันทิตาติ อาทโคอัปปราเทวตาภควัโตสันติเกอิมังคาทั้งอภาสิเจตวาขีรังเจตวาปรีคังอินทาขีรังโอหัจจามเนชาเตจารันติสุทาวิมาราจักขุมตาสุทันตาสุสุนาคาติอาทโคอัปปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทั้งอภาสิ เยเกจีพุทธังสารนังฆาตาเซนะเตขมิสันติอปายาภูมิงปะหายะมานุสังเทหังเทวกายังปริภูเรสัตติอิอทะโคกขวาพิกุอามันเตสิเยปุเยนาพิกเวทาสสุโรกาธาตุสุเทวตาสันนิปติตาหุนติ ตถาคตังทัศนายาภิกุสังคันจะเยปีเตภิกเวใหสุงอติตมัทฐานังอรหันตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีพระวันตานังเอตาปรมายวเทวตาสันนิปฏิตาให้สุงสยามธาปีไมหังเอตารหิอัตเยปิเตภิกเวภวิสันติอนาคตมัทฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภระวันตานัง เอตตาปรมเยวเทวตาสันนิปฏติตาภวิสันติสยาธาปีไมหังเอเอตตาระหิอาจิคิสามิพิขเวเทวกายานังนามานิกิตติสามิพิขเวเทวกายานังนามานิเทศิสามิพิขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาทาซาลุกังมานสิกโรธาาสิสัมิติ เอวัมพันเตติโคเตภิกคูภควาโตปจัตโซสุภควาเอตาทาวจ <c oughs> สีโลกมัมโนกัส,สามียัตถาภูม,มาตาธสิตาเยสิตาคิริคัพลังปะหิตาตาสมาหิตาปุทุสีหาวสันลีนาโลมาหังสาภิสัมพุโนโอทาตามะนาสาสุทาวิปปสันนะมนาวิลา คือโยปัญจสเตยัตวาวะเนกาพิระวาทเวตัตโตอมัญตยิสัทภะซาวเกซาสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานรณภิกขวเตจะอาตบมักรุง <c oughs> สุดตว่าพุทธะสัจสัเตสัมปาทุระหุยานังอมนุสยานัทธสันังอเปเกสัตมัทธคุงสหัสสังอัตสัตติงสัตังเอกสหัสสานังอมนุสยานมัทธสุงอเปเกนัตมัทธคุงทิสาสัพพะพุตตาหองตัณจะสัพพังอภิญญายะว่าวาคิตวานาจัคุมาตัตโตอมันตยิสัทธาสาวเกีสัสนระเต เทวค่ายาภิกันตาเตวิชานาถภิกโวเยวหังกิตติจิตซามิคิราหิอนุปุพโซสัตตะสหัสซาวายคกาภุมมากาปิระวัตวาอิทธิมันโตสุติมันโตวันนาวันโตยัสสิโนโมทมมนาภิกามุงภิกขูนังสมิติงวะนังจะสหัสซาให้มาวตายคกานาตตวันนิโนอิทธิมันโตสุติมันโตวันนาวันโตยัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกข่นางสมิติงวานางสาตาคิราติสหัสายักขานานตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยาสัสิโนโมทมานาภิกามุงภิกข่นางสมิติงวานางอิจเจเตโซรสาทสหัสายักขานานตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยาสัสิโนโมทมานาภิกามุงภิกข่นางสมิติงวานางเวสามิตาปัญจสตายักขานานตะวันนิโน อิทิมันโตสุติมันโตวันนาวันโต,นตยัสสิโนโมทมมามนาอาพิกามงพิกูนังสมิติงว่านางคุมพีโรราชาไขโกวเวปุลาสานิเวสนางพืโยนังสตตะสหัดส,สังอยากฆ่านางปยิรูปปาสติกุมพีโรราชาไขโกโซปาคาสมิติงว่านางปุริมันจทติสร้างราชาทตารทัทโตปัสสาสติคันทพานังอธิปติมหาราชายัสสิโซ พุตตาปิตัสสะผ้าโวินทนามามหัพลาอิทิมันโตสุติมัโตว,วันโาว,วันโตยัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขูนางสมิติงว่านางทักขีน้นจะที่สร้างราชาวิรลุดละตตัประสาสติกุมพันธานังอาทิปติมหาราชายัสสิโสปุตตาปิตัสสะผ้าโวินทนามามหะพลา อิที่มันโตชุติมันโตว,วันนาวันโตยัสษสิโนโมทามนาพิกามุงพิกุนังสมิติงวานังปัจจิมันจ่าที่สร้างราชาวิรูปคโคภาัสสตินาคานังอาิปฏิมหาราชายัสษสิซโซอุตตปิตัสสาภาโวอินทนามามหาภลาอิทธิมันโตชุติมันโตว,วันนาวันโตยัสษสิโนโมทามนาพิกามุงพิกุนังสมิติงวะนัง ุตรตาลันจ่าที่สร้างราชาคูเวโรตัปประสาสติยาฆ่านางอาิปฏิมห้าราชายาสสสสสัสิโซปุตตาปิตาสาภ้าวอินทนานามามาหาพลาอิทีมท่มันโตชุติมันโตวันนาวันโต,นตายาสสสสัส <c oughs> <c oughs> ิโนโมทามานาพิกามุงพิกูน้นางสมิตตงว่านางปุริมาที่สร้างท,ตาะท,ะทะัตตะรทตโทักขีในนาวิรุฬหก ปชิเมนะวิรูปข้อกุเวโรุตรังทิสังจัตตารโตเตมหาราชาสมันตะจตุโรทิซาทัทธลมานาอทังสุวะเนปันกาปิระวัตเวเตสังมายาวิโนทาซาอาคูวันจานิกาสะทามายากุเตนทุเวเตนทุวิภูเจวิภุตโตสหจันทนกรรมเสททจากินนุคันทุนิคันทุจะ ปะนาโทโอปัมยโยจะเทวสุโตจะมาตลิจิตตะเสโนจะคันทับโพนโรราชาชโนโสโพอาคูปัญจสิีโคเจวะติมพรรูสุริยวัชชาสะเอเตจันเยจะราชาโนคันทับพาสหราชุพิโูทามนาภิกามงพิกขูนางสมิติงว่านังอัทาคูนาภาษานาคาเวาราสหัตตชกา กัมภันตสตระอาคูปายาคาสหยาติภิยามุนาทตาะทัจอากูนาคายาสสิโนเอลาวันโนมหานาโคโสปอาคาสมิติงวะนังเยนาคาราเชสหาสหรันติทิพาทิชาปักขีวิสุธาจักคูเวหายักษเตวานัจจปัตาจิตราสุปันนอิติเตสะนามังอภัยยันตานาคาราชานามาสิ สุปันนโตเขมมะมะกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปัทวายยันตานาคาสุปันนาสารณามกังสุพุทธังชิตาวัชิระหัตเทนะสมุทังอสุราสิตาพาตโรวาสวัตเซเตอิทิมันโตยัสสิโนกาลกัญชามหาภิสมะอสุราธานเวคาซาเวปจิติสุจิติจัปหาราโทนามุจิสหะ สัต nah ah <c oughs> ah ันจะผริปุตตานังสัพเพเวโรจนามกาสั้นในหิตวาพาลิงเสนนางลาหูพัทามุปาขมุงสามารถโยธานีพัทันเตภิคู่นางสมิติงว่านางอาโปจะเทวาปัทฐวีจเตโชวโยตัาขมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยาสัสสะสหะ เมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายัสสิโนทเซเตทัสทากายาสเพนานตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสิโนโมทามาณาพิกามุงพิกูนางสมิถิงวะนังเวนทูจะเทวาสหาิจะอาสมาจะทุเเยมาจันทสุปนิสาเทวจันทมาคูปุรากิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรากิตานักขตานิปุรากิตาวัน ภูมันทะวราหกาวัสุนังวัสโวเศธโศสโกปาคาปุรินทัโททัสเตทัสตากายาสเพนานัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสินุโมทมานาภิกามุงภิกขูนังสมิติงวะนังอถ้าคูสหพูเทวาชราหมคิสิคาริวะอาดิฐกาจะรโรชาจาอุมาปุภะนิภาสิน วารุณาสหธรรมมาจะออจุตาจากเนชากาสุรยารุจิราอาคูอาคูวาสวะเนสินโนทะาแทตท่าสเท,เท,ทา,สากายาสเพนานาตะาวาันนินโนอ,อิที่มันโตชุติมันโตวันนาวันโตายาสาสินโนโมทามานาพิกามงพิกูนังสมิติงวะนังสัมมานามาสัมมานามานุสาัมานสุตามะ ท่าปัทโสิกาอาคูอาคูมโนปัทโทสิกาอาราคูหาราโยเทวาเยจะโรหิตาวาสินโนปาราคามหาปาราคาอาคูเทวายาสัสิโนทัศเซเตทัสะหากายาสัพเพนานตะวันนิโนอิทิมันโตสุติมันโตวันนาวันโตยาสัสิโนโมทามนาอภิกรรมุงภิกขูนางสมิติงวะนางสุกากรุมห้าอรุณาอาคูเวคาณสซาสหะ โอทาตคายะห้าปาโมฆะอากูเทวาวิจักขนาสัทธามัตตาห้ารักขาชามิสกาจายัสสิโนทนายังอาคาปัชุนนโยทิสาอภิวาสติทัดเซเตทัศธากายาสเพนานาตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยาสสิโนโมทามานาอภิกามุงพิกู้นังสมิติงว่านางเคมิยาดุตุสิตายามา กัตถกาจะยัสสิโนลัมพีตากาลามเสธาชตินามาจะอาสาวะนิมมานรติโนอาคูอัทธาคูปารานิมิตาทะเซเตทัสั t h า g า y a สเพนาณตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสิโนโหทามานาพิกามุงพิคู่นังสมิถิงวานัง สัทเทเทเทวนิกายาสัพเพนานตวันนิโนนามัณนาวเดนะอาคันชุงเยจันเยสาทิสาสหปาวุธชาติมัคขีรังโอคาตินะมนาสวังทักเคโมฆาตรังนาคังจันทางวะอสิตาติตังสุพัมหามาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมาโตสหสันนังกุมารติโสจะโสปาคะสมิติงวะนังสหสสะพัมหมะโรกานัง มหฮาพัมหามาพิติถติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยัสสิโสทักษิธาอิสระอาคูปเจกวะสวัตติโนเตสันจะมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจัสเพะพิกันเตสินเทเทเวสะพัมหามาเกมารเสนาภิกามิปัสสะกันหาสามันที่ยัง เอถาคันหาถาพันททาราเคนะพันธรรมัถุโสมันตาปริวาเรธามาโวมุนจิตาโกจินังอิติตาถามหาเซโนกันหาเซนังอเปสยิปานินาตระมหาจะสรังกัตตากัตตวานาเพระวังยาธาปาวุสโกเมโคธนายันโตสวิชุโกตถาทาโซปัจจุทาวติสรุโทอสยังวเซ ตัจะสัพพังอภินญญาวะวักขิตวานาจักุมาตะโตอามันตยิสัทธาสาวเกิสาเสนรเตมาระเสนาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขวเตจะอาตับปรมกรุงสุตวะพุัสสะสะสนังวีตาราเคหิปากามุงเนสรรมมปีอินทยุงสพเพวิชิตาสังคามาพยาติตายาสสิโน मोहंती सह पुते सवकाश चने सूता